ครับก็สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ทาง Facebook และทาง YouTube นะฮะ วันนี้จะทดลองนะครับเป็นการทดลองนะฮะ เอากล่องควบคุมมอเตอร์ DC นะครับตัวนี้นะฮะ นะครับจะทดลองเอาชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะฮะ นะครับตัวนี้มันกล่องมันสเปคนะฮะ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ประมาณ สิบ แอมป์ นะฮะ ก็จะทดลองดูว่ามันจะชาร์จแบต รถยนต์ได้ไหมนะฮะเพราะว่าโดยหลักการแล้ว นะครับเจ้ากล่องตัวเนี้ย มันเป็นกล่อง ที่ เป็นกล่อง PWM นะฮะ ก็คือสัญญาณ แรงดันที่มันปล่อยมาควบคุมมอเตอร์เนี่ยนะฮะมันจะปล่อยมาเป็นพัน นะครับ แต่ว่ากล่องมันก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่กล่องนิดเดียวนะฮะเพราะว่ามันวัตต์มันน้อยนะฮะสองร้อยห้าสิบวัตต์ นะฮะทีนี้ผมก็มาติดซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้เพิ่มนะฮะเพราะว่า ตัวกล่องเนี่ยมันเป็นแค่อลูมิเนียมบางๆนะครับถ้าเราเอาไปชาร์จ แบตหรือว่าใช้กำลังสูงๆเนี่ยนะฮะมันก็จะร้อน พอมันร้อนเนี่ย ตัวกล่องมันเองเนี่ยระบายความร้อนไม่ทันนะฮะเดี๋ยวตัวมอสเฟตด้านในมันจะพัง นะครับ นะฮะผมก็ใช้ switching นะฮะ switching ตัวนี้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับจ่ายไฟเข้า นะฮะตามสเปคของกล่องมันมีสายเยอะแยะเลยนะแต่บางสายมันไม่ได้ใช้ครับเป็นสายไฟเลี้ยวสาย ไฟหน้าอะไรประมาณนี้นะฮะที่ใช้หลักๆก็มีไฟเข้ากับไฟออกนะครับแล้วก็มีสายสวิตช์อยู่เส้นหนึ่ง นะฮะแต่กล่องรุ่นนี้จะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงนะฮะจำเข้าหากันเป็นการเปิดการทำงานของวงจรนะครับอีก แล้วก็ไอ้ที่เป็นสามเส้นนี่จะเป็นสาย ตัวปรับแรงดันนะฮะคือเอาต่อกับ วี อาร์ นะฮะ ต่อกับตัว อาร์ ปรับค่าได้ นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปทำจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะต่อคันเร่งคันเร่งมันก็คือตัว อาร์ ปรับค่าได้นี่แหละเพื่อเอาไว้ปรับแรงดัน นะครับ ก็ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็จ่ายไฟต่อสายออกไปที่ หนีบไว้กับแบตเตอรี่แล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ปรับแรงดันขึ้นไป นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดลองดู ว่าถ้าเราปรับ แรงดันขึ้นไปชาร์จแบตเนี่ยสัญญาณที่มันออกจากตัวกล่องตัวเนี้ยมันจะเป็นพันแบบไหนยังไง นะฮะเราลองดูตรงนี้ก่อน นะครับอันนี้เป็นแรงดันแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ลูกนี้มันเสื่อมแล้วนะฮะลูกนี้ก็เก็บไฟไม่อยู่ นะครับ ก็ พูดง่ายๆว่าชาร์จชาร์จเข้าชาร์จเข้าแป๊บเดียวเต็มนะฮะแล้วก็เก็บไฟไม่อยู่ นะครับ แต่ตอนนี้ไฟไฟของตัวแบตมีอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์นะฮะอันนี้จอ scope นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเส้นอ่าปรับเส้น scope ไว้ แนวนี้นะฮะเพราะว่าถ้าปรับไว้กลางเนี่ย เดี๋ยวเวลาเรา วัดเนี่ยเส้นมันจะเกินขึ้นไปข้างบนจะมองไม่เห็นนะฮะ ก็ อยู่แนวนี้นะครับ วัดตอนนี้มันจะวัดจับแรงดัน DC อยู่นะฮะช่องละห้าโวลต์นะฮะห้า ห้า สิบ นะฮะสิบเอ็ด สิบสองนะครับ อ่า scope ก็วัดได้สิบสองโวลต์ นะฮะ ก็ใกล้เคียงกับตัวมิเตอร์ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมใช้คลิปแอมจับกระแส ตอนที่เราปรับแรงดันขึ้นไปว่า อ่ากระแสชาร์จ เราจะได้รู้ว่ากระแส ชาร์จเนี่ยกี่แอมป์นะฮะเดี๋ยวมันจะสูงเกินจนกล่อง ควบคุมมอเตอร์พังนะฮะ นะครับ วี อาร์ ตัวนี้ผมก็เอามาติดไว้เพื่อความสะดวกก่อนนะฮะเพื่อเวลาปรับจะได้สะดวกสะดวกนะฮะ เดี๋ยวลองปรับขึ้นไปนะฮะ นะครับเริ่มมีกระแสไหลตอนนี้กระแสไหลอยู่สี่แอมป์นะฮะทีนี้เรามาดูจอ scope นะครับเห็นไหมครับว่า มันจะเป็นพันนะฮะ นะฮะแรงดันที่ออกมาจากกล่อง ควบคุมมอเตอร์เนี่ยมันจะเป็น แรงดันพัน นะฮะ คือจ่ายไฟออกมาเป็นความถี่ นะครับจ่ายออกมาเป็นช่วงนะฮะ ซึ่งความถี่เท่าไหร่นั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะจริงแล้วมันคำนวณจาก scope ได้ นะครับแต่ผมก็คำนวณไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวไว้เอามิเตอร์มาวัดดูอีกทีหนึ่งนะฮะมิเตอร์ตัวที่วัดความถี่ได้ของผมแบตมันหมดนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าความถี่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ดูจาก scope โดยคร่าวๆเนี่ยนะฮะความถี่ที่ออกมาเนี่ย อืมน่าจะเกินสิบกิโลเฮิรตซ์นะฮะน่าจะเกินนะฮะแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ นะครับ อ่ะ นะฮะแรงดันนะฮะแรงดันก็ อืมสิบห้าโวลต์นะฮะวัดจากมิเตอร์นะครับวัดจาก scope เดี๋ยว อีกทีหนึ่ง อ่าวัดจาก scope ก็ห้าสิบ สิบห้าเช่นกันนะฮะส่วนไอ้เส้น ตรงนี้นะฮะ อาจจะเป็นสัญญาณรบกวนนะฮะเพราะว่าสายสาย scope ผมไม่ค่อยมาตรฐานนะฮะ นะครับสัญญาณมันออกมาเป็นพันนะฮะหรือเป็น PWM แสดงว่ามันก็สามารถใช้ชาร์จฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้ นะครับส่วนความถี่ นั้น นะฮะถ้าจะใช้งานกันจริงๆเนี่ยต้องการที่จะปรับความถี่ได้ด้วยเนี่ย นะฮะ ก็ต้องไปศึกษา เบอร์ ไอ ซี ที่เขาเอามาทำ เจ้ากล่องตัวนี้ ไอ ซี PWM เนี่ยว่า มันสามารถกำหนดความถี่ยังไง นะครับที่ขาไหนนะฮะเราก็ไปศึกษาดูแล้วก็ อาจจะสามารถกำหนดความถี่ด้วย ตัว วี อาร์ ได้เหมือนกับเครื่องชาร์จฟื้นฟู แบตเตอรี่ที่มีขายทั่วไปนะครับ ตัวนี้สามารถดัดแปลงได้นะฮะ อ่านะฮะตอนนี้กระแสไหลเข้าแบตเตอรี่อยู่ สามจุดหก แอมป์นะฮะตัว กล่องควบคุมมอเตอร์ก็ มีความร้อนนิดๆนะฮะอุ่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นไปอีกนะฮะ สักแปดแอมป์แล้วกัน นะจริงๆแล้วมัน ตามสเปคมันเนี่ยสองร้อยสิบวัตต์คือสิบแอมป์นะฮะ สามารถจ่ายกระแสได้สิบแอมป์ นะครับ มันจะมี MOSFET อยู่ตัวหนึ่ง MOSFET เบอร์ไม่ใหญ่นะฮะ ถ้าสมมุติว่าจะใช้งานกันจริงๆเนี่ยอาจจะหา MOSFET ที่มันรับกระแสได้สูงๆมาเปลี่ยน นะครับหรือว่าออกแบบ ออกแบบใหม่นะฮะ ถอดตัวบอร์ดมันออกมานะฮะเอามาออกแบบ ติดกระซิงระบายความร้อนใหญ่ๆนะฮะอาจจะขนาน MOSFET เพิ่มเข้าไปหรืออย่างไรก็แล้วแต่ ว่าจะออกแบบกันนะครับ แต่ตอนนี้แปดแอมป์สบายๆนะฮะ อุ่นๆนะฮะไม่ร้อนอ่ะมาดูนะครับ แรงดันที่ไหลเข้าแบตเตอรี่นะฮะสิบเจ็ดโวลต์นะฮะ แบตมันเสื่อมแล้วนะฮะตัวนี้ถ้าแบตไม่เสื่อมมันแรงดันมันจะไม่ไหลขึ้นไปขนาดนี้นะฮะแต่ว่า ในการชาร์จฟื้นฟูเนี่ย จริงๆแล้ว ก็ต้องอัดแรงดันเข้าไปนะฮะ พอแบตมันเริ่มคืนมาเนี่ยแรงดันมันก็จะเริ่มตกลงมานะครับ นะฮะกระแสไหลอยู่ แปดจุดสอง นะฮะความถี่นะฮะ นะครับความถี่เท่าไหร่เดี๋ยวผมเอามิเตอร์มาวัดให้ดูอีกทีแล้วกันเดี๋ยวซื้อถ่านมาใส่ก่อน นะครับ อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งนะฮะเพื่อนสมาชิกลองไปประยุกต์ใช้ดูนะฮะกล่องตัวนี้ร้อยกว่าบาท นะครับไม่เกินสองร้อยนะฮะสั่งจาก Lazada นะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ในไทยนะ นะฮะจากจีนนะครับในไทยก็ก็มีขายแต่ว่า ราคาก็ประมาณสามหรือสี่ร้อยบาทนี่แหละหรือห้าร้อยนี่แหละจำถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ เอามาประยุกต์ใช้ชาร์จเป็นเครื่องฟื้นฟูไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ราคาถูกนะฮะ นะฮะกระแสไหลนิ่งๆนะฮะที่ แปดจุดสอง แอมป์นะฮะเดี๋ยวผมลองปรับลดดูนะฮะ ปรับลดลงไป นะฮะ อันนี้คือ ไม่มีกระแสไหลแล้วนะฮะ แรงดันตัวนี้ก็จะเป็น DC นะฮะจะเห็นไหมฮะเส้นตะโขบมันจะเป็นเส้นตรง นะครับเป็นแรงดัน DC นะครับกระแสเป็นศูนย์แอมป์นะฮะแรงดันจากแบตเตอรี่ก็จะลดลงมาเรื่อยๆ นะครับนะถ้าลองปรับขึ้นไปใหม่นะฮะ พอเริ่มมีกระแสไหลเนี่ยนะครับตรงนี้มันก็จะเริ่มเป็นพันนะฮะเป็นความถี่นะครับ เดี๋ยวผมลองดูหน่อยว่า มันจะปรับขึ้นไปได้สักกี่แอมป์นะฮะ สิบสี่ สิบห้า สิบหกแอมป์ นะครับสิบเจ็ดแอมป์นะฮะ สิบแปดแอมป์ ก็ ลองแช่ที่สิบห้าแอมป์สักแป๊บหนึ่งนะฮะ นะฮะก็ สบายสบายนะฮะสิบห้าแอมป์แต่ว่าร้อนหน่อยหนึ่งนะฮะ ตัวซิงค์เริ่มมีความร้อนหน่อยหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเอาพัดลมช่วยเป่าก็น่าจะพอช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ลดลงมาสักนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะพังแล้วก่อนนะฮะ นะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนสมาชิกนะฮะลองไปประยุกต์ดูนะครับเอาไว้ชาร์จฟื้นฟูแบตเตอรี่นะฮะกล่อง ควบคุมมอเตอร์ DC นะครับมันมีหลายขนาดนะฮะ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็ ผมคิดว่ามันเหมือนกันหมดนะฮะเพราะว่าหลักการมันคือจ่ายแรงดันออกมาเป็นพัน นะครับเป็น PWM นะฮะ โอเคครับ เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางยังไงเพื่อนสมาชิก เห็นว่า มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดถูกใจ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวไว้ทำคลิป อื่นๆออกมาให้เพื่อนสมาชิกดูอีกนะฮะสำหรับวันนี้ก็คงต้อง จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ
แบบนี้แหละคือว่าหน้านี้มันเป็นหน้าร้อนใช่ไหมน้ำแล้งน้ำลงก็สามารถลงไป ธรรมชาติไปเลย และกระท่อมของเรามันเป็นวัตถุดิบอย่าง ที่ว่าน้ำปลา น้ำปลาอย่างเดียวมันไม่พอคุณขาเพราะว่าเขาชื่อว่าน้ำปลาแต่มัน
<laughs>